นะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดมินก็มาขอโชคขอลาภนะคะมื้อนี้โค้งสุดท้ายของ จอมปลวกนาคราชนะคะท่านผู้ชมเมื่อคืนมันมาไปเข้าฝันแอดเล่ ก็เลยจะมาติดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลเด้อนะคะ แต่ว่าซองตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เอาน้ำจันทร์รูปเมื่อกี้นี่นึ่งขึ้นมาปึงคืงเลยนี่
น้ำจันบ่เธอ
แม่นน้ำจันทร์หอม อ่ะ เดี๋ยวไอ้เขียวไทยน้ำจันทร์หอม ป๊าดอีกหนึ่งมาชัดคักแท้ นี่เห็นไหม นี่
ตัวนี้นะเธอเบิ่งกันนะท่านผู้ชมเบิ่งกันนะ
เลขหนึ่ง นี่เลขหนึ่งแต่ว่าอันนี้เลขหยังมุนี่แต่ว่าอันนี้เลขหนึ่งนี่ เลขหนึ่งขึ้นคู่มาเลยนี่นั่นเห็นไหม เห็นไหม อ่ะ ลองเบิ่งข้างหน้าจะว่าเลขหยังนะ
อันนี้เพิ่นเอาน้ำจันหอมนะคะเพราะว่า
น้ำจันหอม
จะคู่เพิ่นเอามาให้เนาะ
แต่เมื่อกี้นี่ขึ้นมาเลย แต่ว่าข้างหน้าจะเป็นเลขหยัง
ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมก็ผู้ใดเชื่อ ก็ลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้แนวทางหวยรัฐบาลลาวเด้อแนวทางหวยลาวนะคะ ลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมค่ะ
มึงซอยกันเนี่ย
เขาก็ต้องรอรุ่นเลขธูปนะคะท่านผู้ชมเพื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะ มื้อนี้มื้อ สองทุ่มครึ่งเด้ออีปูเด้อ หวยลาวพัฒนา
แนวทางเนาะ
นะคะ ฝากเป็นแนวทางนะคะของมัน
เคาะอยู่นะคะท่านผู้ชม
พ่อคุณยายคนนั้น มาลูบตัวเลขนะคะท่านผู้ชม จอมปลวกคนนี้ คนสร้างปอขึ้นมาใหม่นะคะท่านผู้ชม เอาเลยมันคือสร้างขึ้นมาคักแต่มือนี่
ป๊า
อ้ายมางามค่ะแค่
ด โอ้ยมีแต่จุดธูปแล้วบ่ได้แงนเบิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะเบิ่งซอยกันเนี่ย
โอ้นะคะจอมปลวกนาคราชนะคะ
เอา บ่ได้แงนเบิ่งเมื่อกี้นี่อ่ะ
เอาคือเป็นแปลกๆประหลาดแท้ๆ
ขอเอียงมาทางพี่หน่อยเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ท่านผู้ชมค่ะเห็นเนาะ
นี่คือจอมไปจอมปลวกเพิ่นนะคะท่านผู้ชม
มีเท่าใดมีจักงอน
มีอยู่ห่างอนนะคะท่านผู้ชม
เอา
วิซ้ำกันก็หางอนนะคะ นี่
ป๊าดโธ่
ว่านี่มีอยู่สามมือนี่สั่งกันมาอีกเป็นห้า
ป๊าด
เอาแอดเร่หางอน
คือเป็นเสียนงามแท้
ว้ามาสั่งเสียนงามค่ะนะคะท่านผู้ชมโอ้ยจอมปลวกประหลาดจอมปลวกก็คือหมูนะคะท่านผู้ชม ก็ขอฝากเป็นแนวทางตัวเลขนะคะผู้ขายก็จะมาหาซอง
สร้างเป็นงอนขึ้นเนาะ สร้างเป็นงอนขึ้น
มันก็สิบ่ให้สุขให้ปวดให้ภัยคนได้บ่
แต่ว่านี่เด้รูปเด็กหนึ่งขึ้นคาดคักเด้บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่เด้
นี่ใส่เด้อเธอ
นี่เด้นี่เด้
สงสัยเพิ่นสิบ่สั่งแล้วนะคะเพราะว่าคันบ่สั่งจะบ่เป็นกันมาใส่
นี่เด้ นี่เด้ แต่ว่าข้างหน้าจักมันเลขอีหยัง จักเลข4หรือเลขหยังมื้อนี่
ไปปัก เดี๋ยวเราได้เลย
เลข4หรือเลข5บ่ออก
แล้ว คนคนมากเลย ช็อตนึงคิดไปก็
85ซะ
แม่ป้าน้ำจันรูปไปทุกคนเนี่ยอันที่บ้านพระผู้มาให้พี่ไซเล่น้ำจันไม่แม่ป้า
เขารูปแล้ว
เอาแป้งไหมแป้งไหม เพราะว่าพระครู่เพิ่นเอาน้ำจันน้ำหอมให้นะว่าเอามาลูบเอา
ใส่กระปุกได้มาแล้วบ่เอ้ยยังสิลุกไปหาอยู่เอามา
เอาลูบไหมป้า
รูปใช้
เจ้าเว้าขอเพิ่นให้แน่มื้อแรงมื้อเดียวมื้อสุดท้าย
ปูก็ได้เนาะ
นบมือเอาขึ้น
สาธุปู
เอ้ยเอาจุดธูปไปป้า
ได้ขึ้นมาเด้อบัดนี้
นี่คือสีหนึ่งอย่างตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะเห็นเด็กหนึ่งขึ้นมากวนหมู่ละ
สอนเนาะงอนเพิ่นน่ะ
ส่วนงอนเพิ่นแม่งามงาม
ทายเอาเราบ่
ไปแล้ว
อ้าวหอน
เอาเลขถูกไหม
อ้าวหอนก็ซื้อ58ลงหนึ่งน้ำหนึ่ง
คอยฟันได้แม่น่ะเหลี่ยมว่าเลขมีหนึ่งเด้อพุ่นน่ะ
บ่หนึ่งหยังละบัดนี้
เลขมีหนึ่งเอาวิสัยก็คือมีแต่หนึ่งค่ะบัดนี้
มันสิเป็นหนึ่งหรือเป็นหยังล่ะสี่แก่
แต่ว่าคอยเอานี่รูปนี่แม่41กับ51นี่ขึ้นวืบขึ้นมาเด้ เขาบ่ได้เว้าเล่นเด้41กับ51ขึ้นมา แต่ว่า1นั่นชัดๆเห็นบ่ นี่หนึ่งเป็นแบบว่าขีดทานพร้อมหนึ่งน่ะ ท่านผู้ชมคะกวิเคราะห์พิจารณาดูดีๆเนาะเป็นความ เชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมคะเป็นแนวทางเด้อ
จักแล้ว
ผู้ใดส่องเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อท่านผู้ชมค่ะ
โทรศัพท์พี่ไหม ไม่ห่อนก็ไปไกลโทรศัพท์ห่อนเด้
เดี๋ยวยกไปไกลกันนะ
เดี๋ยวขยายให้ดูนะคะตัวใหญ่เลย เอาน้ำจัดรูปจังได้เลขหนึ่ง
ป้าขอเพิ่นเด้อป้ามื้อนี้เด้อวันที่8ช่วงทุ่มครึ่งบอกเพิ่นไปเหยียบให้ลูกแม่
ตรงที่หนึ่งคือ41หรือ51
เด้อปู่เอ้ย
คอมเมนต์มาเด้อบางคนเห็น
ให้หลานให้เขาเด้อมื้อแรงให้เขา ทั้งสองเด้งพุ่นล่ะ เออให้การผู้ส้มเพิ่นถือเพิ่นได้ ผู้ยกอยู่นี่ก็ให้ถือกน้ำเด้อ ผู้ยกมืออยู่ก็ให้ถือกน้ำเด้อปู่เด้อ
ให้ถูกเด้อยายเด้อให้ยายถูกเด้อปู่
แม่ป้าแป้งรูปมาชุกข่อยเนี่ยค้างสิขึ้นก็เลขทูบคือกันบ่
ใส่
ใส่บางซื่อนั่นล่ะน้ำจันทร์
คือท่าหน่อยใส่น้ำจันทร์
ถ้าหน่อยๆก็ขึ้นมาแล้ว
ตัวท่าที่ได้หลายแน่
ว่าลูก นี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ลูกไปเลย
ให้ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปูบัดนี้ให้เขาเด้อบัดนี้ ให้เพื่อนได้ซาได้ดื้อว่าจอมปลวก
นาคราชจอมปลวกแสนสิริ
นาคราช ปูแสนสิริให้เขาเด้อเพื่อนได้ซาได้ดื้อว่า โอ้ยสามตัวสี่ตัว อยู่น้ำปูแสนสิริเพิ่นให้ คิ้วแท้ เพิ่นได้ว่านี่นะ ไปลูกไปหลานได้เด้อปู่เด้
41หรือ 51นี่ล่ะ
อ
บ่ชัดแต่ว่า1นี่ชัด1นี่ชัดหลาย
ที่เห็นตัวใดไหมป้า
คือบ่เข้าเลขอันนั้นเลยคือบ่เข้าเลขสูตรเนาะ
ฮะ น้ำมันจันนี่บ่อันเพิ่นให้ท่าบ่
เขาเฮ็ดตามใจเราเราอยากเฮ็ดได้เราเฮ็ด
ให้ท่าน้ำเนี่ยเด้อ
เราอยากทา ปูน้ำจันทร์
เนาะ รูปขึ้นเลยอะ
น้ำเพิ่นดันสวดมนต์อย่างดีได้ไหมป้านี่เพิ่นเอาให้นี่เพิ่นบ่ค่อยให้เด้
บ่
อย่าคู่เอาให้
นี่เด้อ
น้ำอิหยังก็เธอ
ปู่
น้ำจันหอม
น้ำจันหอม
แสนสีเอ้ย น้ำจันหอมเพิ่นให้
ตรงนั้นละแม่รูปขึ้นรูปขึ้นแม่
หวยลาวเด้อปู่เด้อ
หวยลาวพัฒนานี่
ช่วงนี้เอาหวยลาวไปซะก่อน
รูปแค่นั้นละแม่บ่ต้องรูปไกลๆเออ
ตัวไหนบัดนี้
ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งอยู่แล้วฉันขอถ่ายกันแป๊บนึง
เบิ่ง เนาะแปลกแต่ว่าหาเยี่ยมแม่
ยายปีเตอร์ปูยายปีเตอร์น้องแจ้งเด้อตรงๆเด้อปูเด้อ
พี่ป้าจะเห็นเลขตัวใดเจอมาเบิ่งกันอันนี้
ไหนล่ะ
เลขสามเนี่ยมากากสากเลย
อันนั้นนะคือแต่ว่าสีอย่างบุ นี่สีมาคือคักแต่นั้นนี่
ใส่ไปสี่เบิ่งกัน
เบิ่งสิสีให้เบิ่งเด้อ นี่สีนี่นี่นี่เบิ่งแม่เบิ่งแม่
อุ้ย
สีหยังนี่ สีหยังเบิ่งกระดา
สี่เบิ่งคักๆกัน 42หรือ41
นี่ นี่ต่อมานี่ ต่อมาสีหยัง
43 ต้น 43
นี่เลขสีนี่ สีนี่ชัดเจนที่นี่นี่นี่ เนาะ ตาตัวเบิ่งมามันสีบ่
เห็นสี่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมหาตัวใส่เอา
หาตัวใส่หาตัวใส่ หาตัวใส่หาเพิ่นขึ้นมาให้อีก
พี่เธอเข้าไป
หาเพิ่นขึ้นมาให้
นี่แหละ
เห็นแต่เลขสี่เนาะอยู่ในหันนะคะท่านผู้ชม เขาก็รอลุ้นเลขธูปปูไปก่อน
ใส่ละบัดที่นี่ปูปวกคือหนึ่งคือสองเอาบัด
ไปเหยียบไปให้เด้อปูนก็ยังงวดเลข 7227เด้อเนาะ
นี่ยังเลย ไปเหยียบไปเด้อปูเด้อ
เลขธูปเพิ่นเข้าค่าคางได้งวดนั้นก็ได้
ปูแสนสิริ
ว่าเป็น120มัน
ว่าแต่ตัวเก่าเลยเลยเว้ย
<laughs> มีแต่หนึ่งกับหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เอา
นี่ยังล่ะ
ทูบอีหยังคือว่าใหม่นี่
ห่วย
คือจังจุดใหม่หมดตัว เนาะ
อย่าฝ่าวเด้อเลขร้อยขึ้นมาแล้วเด้อว่าที่นี่เห็นแล้วเพราะว่าบางหันเพิ่นทะละให้อยู่
6 7 8 9
เลขศูนย์มางกลางบาทนี่คือเลขเอียงนั่นเธอนั่นว่าเบิ่งกันนะ
มึงซอยกัน
กะเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมนะคะก็คอมเมนต์เบิ่งเอานะคะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้ยเสียวแต่ศูนย์มาออกเฮ็ดจังไดเนาะ
เอาแตะศูนย์มาออกใหญ่เพิ่นหว่า
เสียวแต่ศูนย์มาออกก็บ่แม่นเด้ปู่เอ
<laughs> เนาะ
้ ย
ศูนย์ตั้งว่า8 9งวดนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางนะคะอีกตัวหนึ่งของปู่จอมปลวกนาคราชของสุเฮานะคะท่านผู้ชมค่ะกะ
เอามาดูเลยเถอะ เป็นอีหยังกันน่ะ เป็นหยังจังบ่ใหม่ตัวนี้
แต่ว่าคุณยายเพิ่นจะไม่
คือจังจุดอยู่น้ำกันอยู่
คุณยายเพิ่นเห็นเลข4นะคะอยู่ในหันตัวเดียวเพิ่นมาหาใส่เอา ชม บรรยากาศของการจอมปลวกนาคราชเพิ่นหางอน ห้างอน
ที่เฮ็ดงามเด้
งามเนาะ
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เห็นหอนบ่เห็นหอน
หานอนเห็นแล้วเห็นแล้ว
92ชนกันเด้อสามเสี้ยนพุ่น ข่อยสรุปลง92ชนกัน
ของเฮาก็มีนี่เด้92
ข่อยลงให้อยู่ข่อยเห็นว่าชนกัน
92 เฮา
เลขธูปปู่นาคราชของเฮาก็ได้1929นะคะนี่เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคล ก็ รับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ ชมมีสตินะคะท่านผู้ชมวิเคราะห์ก่อนนะคะบ่แม่นว่าเฮาจุดก็
ขอดูดีๆ
เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดนะคะท่านผู้ชมเฮาก็เอาไปเป็นแนวทางก่อนนะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะขอให้มีโชคมีลาภสุขสุขคนนะคะ ในงวดวันที่8นะคะเมื่อแรกเนี่ยนะคะ2 ทุ่มเฮ้แตกจนๆเด้อท่านผู้ชมค่ะ
เอาเลขทูบเนาะ
มาเลยปู่
เอาเลขธูปนะคะท่านผู้ชม129นะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้นำเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะทิ้งท้ายนี่ก็คือตัวเลข129นะคะเลขปู่จอมปลวกนาคราชนะคะของสุภาพนะคะท่านผู้ชมค่ะทิ้งท้ายนี่ขอกราบสวัสดีค่ะขอให้เงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำสุขุสุขคนเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะเลข3ตัวแขนนะคะ
อ่ะเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
เข้า